สวัสดีจ้า มาซื้อใบสมัครเข้าโรงเรียนม.1 ให้พี่บิ๊กบอสกัน โอ้ยแดดร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจริงๆเลย แดดร้อนจริงๆเลย ซื้อใบสมัครเข้าม.1 ให้พี่บิ๊กบอสกันจ้า แดดร้อนมากเลย ไปกันจ้า ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า ใบสมัครของพี่บิ๊กบอส ร้อนมากเลยเพื่อนๆ ร้อนมากเลย แดดจริงๆ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปกรอกที่บ้านกันเลยนะ ได้แล้วจ้าใบสมัครสอบเข้าโรงเรียนของพี่บิ๊กบอสได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกรอกกันที่บ้านเลยนะ